สวัสดีครับ EP นี้จ่าพานัวจะพาไปหามดแดงนะครับ เอาไว้มาใส่ต้มปลาครับ ต้มปลากับลาบปลานะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง
โอ้ บรรยากาศดีขนาด เขาเลี้ยงปลาบ่น่ะ นี่ๆ เป็นนั่งเล่นเนาะ เขาเลี้ยงปลาไว้บ่ซาเนี่ย
เบิดแล้ว
บ่มี เบิดแล้ว โอ้ ผู้ใดเฮ็ดไว้ดีเด้อ เนี่ย
ซ่อมทำใจ
ไป มีบ่
มีปลาอยู่ ต้องมากิน ผมมาตกอยู่ ตกไปได้แต่ผม
โอ้ ทางใหญ่อยู่ เอามดแดงครับ เอามดแดงไปใส่อันต้มปลาค่อใหญ่ ไป มัดปากถุงไว้
สุดหรอ ไข่เบิด
โอ้ย สมแล้ว
เออ โอ้ย อีหาต่อไก่ปลากินเลย
เสืองามแท้ มาแบ่งไงนะ
โอ้ ตัวเสียดายมา
โอ้ย
เกือบไปเป็นครู
ฮะ
เกือบเป็นของครู
หลักสูตรได้อีก
เรื่องนี้ดิ
ว่า
แข่งกันกับในกองพัน เอแคนในกลุ่ม
EP นี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวพอไปถึงเกินแค่